สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่รีวิวตัว Everest Sport ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ จะพามาชมเจ้ากระบะอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดจองถล่มทลายมากเลยนะคะ จองตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์เนาะและก็ได้ส่งมอบไปบ้างแล้วนะคะ เวลารถมาลงก็คือส่งมอบเลยเนาะไม่มีโอกาสได้มารีวิววันนี้ค่ะดิวจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยที่นอกจากความหล่อของเขาแล้วเนี่ยอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ นั่นก็คือ Wildtrak 4x4 คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Wildtrak Bi-Turbo 4x4 นะคะ ราคา 1,299,000 บาทนะคะ ราคานี้นะได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวดิวจะพามาชมเนาะคันที่จอดสวยๆ ตรงนี้เรียกว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ อลูมิเนียมเมทัลลิกนั่นเองเนาะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ กระจังเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ Wildtrak กระจังหน้ารวงผึ้งขนาดใหญ่นะคะ และดีไซน์คาดกลางนะคะ เป็นสีกราไฟต์แบบนี้เลยและโลโก้ Ford ใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะซ่อนไปด้วยกล้องค่ะ กล้อง 360 องศา ตรงนี้พิเศษเลยก็คือมีในส่วนของน้ำที่ไว้ฉีดล้างนะคะ เวลาไปลุยโคลนเนาะ ตรงนี้ก็มีระบบฉีดน้ำให้ด้วยนะ ถัดลงมาค่ะก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ในรุ่นท็อปนะคะจัดเต็มเลยนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ และยังมีในส่วนของขอลากจูงมาให้แล้วด้วยเนาะ อันนี้เห็นกันไปบ้างแล้วนะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะ ของตัวท็อปก็คือตัวไฟหน้านั่นเองนะ ไฟหน้าตัวนี้เป็น Matrix LED นะคะ ไฟเนี้ยฉลาดมาก เวลาเปิดตอนกลางคืนนะ ถ้ามืดเนี่ยเขาก็จะปรับเป็นไฟสูงให้เองออโต้ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ยังสามารถดับเป็นดวงเฉพาะดวงคันที่ไป แยงตาผู้ขับขี่ที่สวนมานะคะ เวลาขับกลางคืนเนาะ มีรถสวนมาเขาก็จะ drop ให้เองนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกของเราก็เป็น LED แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ความสว่างคมชัดแน่นอนคันนี้นะคะ ข้างหน้าทั้งหมดที่พูดมายังไม่พอนะคะ นอกจากกล้องนอกจากเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยเขายังมีในส่วนของระบบช่วยเบรกอีกด้วย เตือนและช่วยเบรกด้านหน้าให้ด้วยนะคะ โดยการตรวจจับจากกล้องและก็เรดาร์เนาะถัดมาด้านข้างกันบ้างนะคะ พบกับซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วแบบเรียบสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย สีเนี้ยดิวว่าสวยมากเลยนะ พอตัดกับสีดำเนาะ ยางของเราค่ะใช้เป็นตัว Goodyear Wrangler นะคะ ขนาดซีรีส์ยาง 25565 R18 นะคะ ใช้แม็กลายสวยๆ แบบนี้เลย สีออกเทากราไฟต์เนาะ โลโก้ตรงกลางของเขาฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนครอบรุ่นนะคะ ในรุ่น 4x4 Bi-Turbo ก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับตัวหนังสือ Bi-Turbo สีดำเงานะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ ไฮไลท์ในส่วนของกระจกนะ ตรงนี้ซ่อนไปด้วยกล้อง 360 องศานะคะ ที่ช่วยในการขับขี่ได้เยอะมากนะ ขึ้นที่หน้าจอตรงกลางเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะ ตรงนี้ รถสีไหนกระจกก็จะเป็นสีกราไฟต์แบบนี้นะคะ และด้านหน้านะขาดไปไม่ได้ก็คือในส่วนของระบบ Blind Spot นะคะ ตรงนี้มีในรุ่นของตัวท็อปหรือรุ่นรองจากนี้แต่ซื้อออปชั่นเพิ่มก็จะได้ในส่วนของ 2 อย่างนี้ด้วยนะ บันไดด้านล่างนะคะกันลื่นได้ดีกว่ารุ่นเดิมเนาะเป็นสีดำด้านลายสปอร์ตนะ ตัดกับขอบสีเงินแบบนี้เลยค่ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ และราวหลังคาของเรา built-in มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อย แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยขาดไปไม่ได้นั่นก็คือตัว roll bar ของเขานั่นเองนะคะ แบบใหม่สวยงามกว่าเดิมใช้งานง่ายขึ้นนะคะ ด้วยช่องว่างตรงกลางที่ไว้สำหรับมัดผูกอะไรต่างๆนะคะ เวลาจะบรรทุกของด้านหลังเนาะถัดลงมานะคะก็จะพบกับไฟท้าย LED Signature ของเรานะคะ ลายสวยๆ แบบนี้นะคะ แต่ภายใต้ความสวยค่ะยังซ่อนไปด้วยระบบนี้เลย Blind Spot นะคะ เป็นเรดาร์ที่ใช้ตรวจจับรถที่มาในจุดอับสายตาขณะจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะแซงนะคะ และด้านล่างนะคะท้ายกระบะแบบใหม่มีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้แล้วนะคะ ตรงนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ลองเหยียบดูแล้วแข็งแรงจริงใช้งานได้จริงนะคะ ลายไฟท้าย LED สวยมากเลยเนาะ กลางคืนก็คือเวลาเบรกเปิดไฟหน้าเนี่ยเขาก็จะเต็มเส้นอย่างนี้เลย และฝาท้ายของเรานะคะ ยังเป็นสปอยเลอร์แบบ built-in เห็นไหมคะ มันจะยื่นออกมานิดนึงเนาะ สวยงาม ลงตัวเข้ากับตัวรถมาก ๆ เลยนะอะคริลิกคำว่า Wildtrak สีดำเนี่ยก็ตัดกับสีตัวรถสีบรอนซ์เงินนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวอักษรปั๊มนูนคำว่า Ranger ก็มีให้ด้วยนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บริเวณตรงกลางบนโลโก้นะคะ มาพร้อมกับมือจับเปิดเนี่ยใช้งานง่ายนะ และเห็นไหมคะ มีรูเสียบกุญแจสามารถล็อกฝาท้ายกระบะได้อีกด้วยนะ อเนกประสงค์ใช้งานง่ายนะคะ ดีมากเลย ใต้โลโก้ตัวนี้ซ่อนไปด้วยกล้องถอยหลังนะคะ ภาพคมชัดเห็นทั้งกลางวันกลางคืนชัดเจนแน่นอนเนาะมีสเกลบอกให้ด้วยนะ เวลาหักพวงมาลัยค่ะ นอกจากกล้องตัวนี้นะคะ ยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดยังไม่พอนะ ยังมีในส่วนของระบบช่วยเบรกอีกด้วยด้านหลัง โอ้โห เรียกว่าเฉพาะด้านท้ายก็คือคุ้มมาก เดี๋ยวให้ดูตรงขอบกระบะกันนิดนึงดีกว่านะ ตรงนี้เขาครอบมาให้เลยนะคะ กันรอยเนาะในส่วนของขอบกระบะ liner พอเปิดมานะคะ ก็จะพบกับช่องตรงนี้สำหรับหนีบ clamp ยึดนะคะ ตัดงานไม้งาน DIY ต่างๆเนาะก็คือแพลตฟอร์มเดียวกับต่างประเทศ ต่างชาติเขาจะชอบทำงาน DIY เนาะตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะ ยังมีไม้บรรทัดวัดด้วยนะ ตรงนี้หลายๆ คนน่าจะเห็นแล้วละ 130 เซนนะคะ ตัดงานไม้ได้เลย พื้นปูกระบะท้ายแบบใหม่นะ เรียบกว่าเดิมวางของได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลึกขึ้นกว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะ ตัวนี้สวยเนาะมีช่องตรงกลางด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างทางซ้ายและขวานะ ก็จะมีในส่วนของบล็อกสำหรับวางไม้นะคะ ไว้กันของลื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีไซส์ต่างๆให้เลยนะ ช่องจ่ายไฟด้านหลังก็มีให้ด้วยในฝั่งซ้ายนะคะ มีให้2ช่องเลย เปิดให้ดูนิดนึง ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะ ปลั๊กไฟบ้าน 400 วัตต์นะคะ เวลาไปแคมป์อะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะ เรียกว่าอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้จริงสำหรับลูกค้าที่อาจจะชอบเดินทางนะคะ หรือไปแคมป์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ฝาท้ายเป็นยังไงบ้าง เบาหรือหนักมาดูกันดีกว่า โอ้โห มือเดียวเลยนะคะเนี่ย ปิดเปิดง่ายมากนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ ตรงนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวดิวพาชมภายในกันบ้างดีกว่า เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ พบกับแผงประตู สัญลักษณ์ของ Wildtrak เลยคือการที่เขาใช้หนังและเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ เฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่ม soft touch ทั้งหมดเลยนะคะ ขอบตรงนี้ลูกเล่นสวยงามมากสีกราไฟต์ตัดกับสีโครเมียมเงินๆแบบนี้นะทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้นนะ มีช่องวางแก้วน้ำช่องใส่ของต่างๆ ตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ตรงประตู 1 จุดนะ มีทั้งปุ่มปรับกระจกที่ล็อกประตูปลดล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะพบกับแผงด้านข้างนะคะ ที่เป็นระบบไฟและช่องแอร์ของเขานะ วัสดุตกแต่งช่องแอร์สี piano black ตัดกับสีเงินสวยงามหรูหรามากนะคะ ลายก็จะเป็น signature เลยทั้งเอเวอเรสต์แล้วก็เรนเจอร์นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นบุนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ตัดขอบด้ายสีส้มนะ คือรู้เลยว่าเป็น Wildtrak นะที่ วางแก้วน้ำ1จุดตรงคนขับนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยสัมผัสเดียวกดออกมาได้แบบนี้เลยนะ ในส่วนของแผงไฟค่ะ ปรับระดับต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในไฟ Matrix LED ตัวนี้ไม่ต้องมีระบบปรับละ เวลาบรรทุกหนักไฟหน้าเชิดตัวนี้เราไม่ต้องมานั่งปรับให้มันสูงต่ำแล้วนะ ไฟหน้าเขาปรับให้เองเลยออโต้นั่นเองค่ะ เป็น push start นะคะพวงมาลัยตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ควบคุมง่ายนะ ทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูงนะคะ พาดูลายเบาะนิดนึงนะ อันนี้หุ้มพลาสติกใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย จากสต็อกเลยนะคะ เบาะหนังของเรานะคะ เป็นเบาะลายสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบให้โอบกระชับรับกับสรีระผู้ขับขี่นะคะ ขับทางไกลไม่เมื่อยเนาะเดินด้ายตรงนั้นปักคำว่า Wildtrak สีส้มด้วยนะ เวลาเดินขอบงานทุกอย่างก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะคะ แล้วก็มีระบบดันหลังให้อีกด้วยนะคะ ได้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะคะ ตรงนี้
ในส่วนของหน้าจอนะคะ เดี๋ยวดิวจะสตาร์ทให้ดูนะ เมื่อสตาร์ทขึ้นมานะคะ ก็จะพบกับกราฟิกต้อนรับสวยๆ แบบนี้เลยโอ้โห ไฮโซมากนะคะ ในรุ่นของ Everest ก็จะเป็นรูปรถ Everest เนาะอันนี้เป็นส่วนของ Ranger ก็จะเป็นรูปกระบะแบบนี้เลย ตอนนี้ปิดประตูแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เขาเตือนว่าคาด belt เนาะ ตรงนี้เขาจะมีหมดเลยนะ หน้าจอตัวนี้ตัวท็อปสุดขนาด 12 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ภาพกราฟิกสวยคมชัดนะคะ บอกข้อมูลต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าใช้งานง่ายนะด้วยปุ่มตรงนี้เลย ในการควบคุมจอเรียกดูเมนูก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราจะเลือกเมนูให้ผลักปุ่มโอเคตรงนี้ลงมา ลงมาขึ้นลงก็คือจากตรงนี้ได้เลยเนาะ เวลาจะเลือกตัวไหนก็กดโอเคได้เลย สมมติดิวจะเข้าไป setting เนาะ ก็กดโอเคหนึ่งทีนะคะ จะเข้าแบบนี้เลยนะ ภาษาสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะ จะยูเทิร์นก็คือปุ่มนี้นะ ย้อนกลับหนึ่งทีแบบนี้เลย อันนี้ดูค่าของทริปนะคะทริป1ทริป2ดูได้หมดเลยว่าน้ำมันเนี่ยเราใช้ไปในการขับขี่1ครั้ง ประหยัดน้ำมันไปเท่าไหร่นะคะ เราใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ จะขึ้นตรงนี้หมดเลย แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ เวลาระบบช่วยเบรกก็จะเตือนที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ มองเห็นชัดนะคะ ระบบควบคุมเลนต่างๆด้วยเช่นกันนะ multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ ใช้งานง่ายเนาะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งซ้ายตรงนี้ปุ่ม limit นะ เวลาเจอถนนที่อาจจะขับได้ไม่เกิน 90 นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนั้นสีเขียวๆเห็นไหม เจอถนนขับได้ไม่เกิน 90 ล็อกไว้เลย 90 เราก็จะเหยียบคันเร่งไปก็จะไม่เกินนะคะ และข้างบน limit ก็คือ Cruise Control นั่นเองค่ะ ล็อกความเร็วคงที่แปรผันตามคันข้างหน้านั่นเอง สมมุติเราจะล็อกไว้ 100 ตามคันข้างหน้าเลย พอคันข้างหน้าเบรกนะคะ เราก็จะเบรกตามเนาะ เป็นระบบ stop and go ไปถึงจุดหยุดนิ่งเลย สมมุติขับตามไปเนี่ยจนถึงจอดติดไฟแดงเขาก็จะเบรกตามเลยนะคะ แล้วก็สามารถเว้นระยะห่างได้ถึง 4 ระดับนะคะ จากปุ่มนี้เลยเลือกได้ 4 ระดับนะคะ อันนี้ต้องขับก่อนมันถึงจะขึ้นเนาะ และข้างล่างควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ ตัวนี้มีให้ด้วย เวลาขับทางไกลมันจะขึ้นตรงนี้เลย เส้นจะเป็นสีเขียวขึ้นมา 2 เส้นนะคะ ความเร็วขอประมาณ 70 ขึ้นไปนะคะ ที่เขาจะเริ่มล็อกเนาะ บางทีขับทางไกลแล้วเรามีอาการเมื่อยล้าหรืออาจจะไม่ได้นอนมาเนี่ยเผลอหลับไปนะคะ รถเบี่ยงออกนอกเลนตัวนี้พวงมาลัยก็จะค่อยๆดึงกลับเข้ามาในเลนให้ด้วยนะ เรียกว่าเป็นระบบช่วยการขับขี่ระดับสูงเลยนะคะ ที่ให้มาแล้วใน Wildtrak ตัวนี้เลยค่ะ ปุ่ม Siri เนาะก็มีให้เหมือนเดิมนะคะ ลดเสียงเบาเสียงจะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะ มาในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ จอตัวนี้จอทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วนะคะ Sync 4A นะ จอใหญ่ๆจัดเต็มเลย เพราะว่ารองรับในส่วนของระบบกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ภาพชัดนะ ชัดนะ บอกเลย เวลาบรรทุกเนาะหรือลากเรือลากอะไรต่างๆ เราเอาไว้มองได้นะ มุมมองเลือกได้ด้วยนี่เห็นไหม มุมมองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษสามารถตั้งได้ในหน้าจอนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คิดง่ายๆว่าเหมือน iPad เครื่องหนึ่งที่เราไว้สามารถเล่นได้ข้อมูลต่างๆ ทุกอย่างเกี่ยวกับรถเนี่ยก็จะอยู่ในนี้เลย
ตั้งเป็นภาษาไทย
Siri ถามขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ตั้งเป็นภาษาไทยใช่ไหม เราก็เลือกตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้ว หน่วยน้ำมันเราเลือกได้ด้วยเนี่ยว่าเห็นไหมกี่กิโลเมตรต่อลิตร ตั้งได้นะคะ ทั้งหมดเลย ระบบปัดน้ำฝน ระบบไฟ ระบบช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย ก็คืออยู่นี่แล้ว ระบบออโต้โฮนะคะที่ให้มาเนาะ ก็สามารถเปิดปิดได้นะ แต่ระบบนี้ดิวว่าช่วยได้เยอะนะคะ เวลาจอดติดไฟแดงเมื่อก่อนเราจะต้องแบบเข้าเกียร์ N หรือเหยียบเบรกค้างไว้นานๆ เราทำให้เราเมื่อยเนาะ เราต้องเข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือ ตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะ เหยียบเบรกไปเลยลึกๆนะคะ เกียร์ยังอยู่เกียร์ D อยู่แต่รถเนี่ยเขาจะโฮให้จะเบรกให้นะคะ พอไฟเขียวเราก็แตะคันเร่งออกไปได้เลยนะ ไม่มีการกระชากกระตุกเนาะ ออโต้โฮเปิดปิดได้นะคะ ระบบควบคุมความเร็ว Adaptive เมื่อกี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ ระบบเตือนการชน หน่วงเวลากล้องมองหลัง จุดอับสายตา จุดบอดเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย เขาตั้งค่าจากตรงนี้ได้หมดเลย ใช้งานง่ายมากๆนะคะ หน้าจอเนาะ ปรับโทนสีความสว่างต่างๆ ปุ่มลัด Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ ดึงข้อมูล แมปขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยนะ คือมันอยู่ในนี้หมดเลย เล่มคู่มือหนาๆเมื่อก่อนน่ะ เราจะไม่มีละ ก็คือจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ บอกละเอียดเลยนะ อันนี้คือเกี่ยวกับรถของเราทั้งหมดเลยอะ ตรงไหนที่แบบ เฮ้ย อันนี้แบบบางทีไฟขึ้นมา ไฟอันนี้มันคืออะไร เราเข้ามาดูตรงนี้ได้หมดเลย ปุ่มบนพวงมาลัย Siri อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตำแหน่งก็คือตรงนะคะ สไลด์ปิดอย่างนี้ได้เลย ระบบแอร์กันบ้างนะ อันนี้ปรับลม เลือกได้แบบ touch screen หรือ manual manual เราก็กดตรงนี้ได้เลย หรือ touch screen ก็ได้ คือได้ทั้งสองแบบนะ สะดวกสบายมากเลยอันนี้ปรับอุณหภูมิเนาะ เป็น dual zone เนาะ แยกอิสระซ้ายขวา บางทีคนนั่งขี้ร้อนคนขับขี้หนาวอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเถียงกันแล้ว ก็ปรับได้เลยนะ ตรงนั้นเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะคะ ตรงกลางปุ่มเปิดปิดวิทยุแล้วก็เร่งเสียงเบาเสียงได้นะ ถ้าไม่ปรับตรงพวงมาลัยก็สามารถปรับจากตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะ ถัดลงมาจากหน้าจอเราก็จะพบกับ Wireless Charge นั่นเองนะคะ ตอนนี้ Ranger คือมีให้แทบทุกรุ่นแล้วเนาะ ตั้งแต่ XLT ก็มีให้แล้วนะ ตัวนี้วางมือถือปุ๊บก็คือชาร์จให้ได้เลยนะคะ ก็ช่อง USB นะคะ Type A Type C นะคะ มีให้ครบนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะ ครบถ้วนค่ะ คันนี้คือมีให้ทุกอย่างนะ นอกจากนั้นไม่พอไฮไลท์เลย ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ Terrain Management เนาะ ตัวเนี้ยเวลาเราไปลุยหรือไปพบเส้นทางออฟโรดต่างๆเนี่ย เราสามารถปรับได้ตามการขับขี่เลยนะ เจอถนนเป็นร่องเป็นโคลนเนาะ เราสามารถเลือกโหมดได้เลย เจอเป็นหินเป็นน้ำ เราก็สามารถหมุนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ โหมดถ้าเป็นรุ่นปกติทั่วไปจะเลือกได้ 4 โหมดนะ เป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ แต่ตัวนี้ในตัวท็อปเพิ่มมาในส่วนของโคลนร่อง เจอร่องเจอโคลนไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ตัวนี้เขามีสเกลบอกให้ด้วย เวลาไปเจอร่องบางทีเรามองไม่เห็นลายถนนใช่ไหม ตัวนี้ลายล้อของเราจะเห็นเป็นเส้นอย่างนี้เลย กล้องตัวนี้ช่วยได้เยอะนะคะ ตอนที่ดิวไป test drive ที่นครนายกก็คือได้ใช้ระบบพวกนี้ด้วยนะ เมื่อเราปรับเป็นโหมดโคลนร่องนะคะ ตัว Diff Lock ก็จะทำงานให้เลยนะคะ เมื่อรถเนี่ยขับไปแล้วพบกับอุปสรรคนะคะ ล้อหมุนฟรี รถเขาก็จะดูก่อนว่าล้อไหนที่มีอาการหมุนฟรีนะคะ เขาก็จะส่งแรงไปช่วยในล้ออื่นๆ ให้ช่วยให้ผู้ขับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคไปได้นั่นเองค่ะถัดมาโหมดทรายนะคะ เวลาเหยียบไปเจอที่เป็นแบบพื้นทรายที่มันแบบขับยากๆอะค่ะ ล้ออาจจะมีการสลิปหรืออะไรได้เนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็ช่วยให้ในการขับขี่ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ สามารถปรับจากปุ่มนี้ได้เลยนะ อยู่ใกล้ๆมือนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ปุ่มตัว P ตัวนี้คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นเองนะคะ 4 จุดที่เราเห็นข้างหน้าเมื่อกี้นะ สามารถเปิดปิดได้ตัวนี้ใช้กะระยะ เวลาต้องจอดชิดกำแพงนะคะ แต่เวลาที่เราจอดติดไฟแดงอยู่บางทีมีมอไซค์หรืออะไรมาจอดข้างๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเสียงดังเราก็สามารถปิดได้นะคะ ตอนนี้เป็นโหมดควบคุมการลื่นไถลนะคะ TCS นั่นเองค่ะ แผงคอนโซลนะคะ ก็จะใช้วัสดุ Softer Touch นั่นเอง เหมือนกับแผงข้างประตูเลยนะ เดินด้ายสีส้มมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ตรงรุ่นอยู่นะคะ ช่องตัวนี้ใส่ของได้นะคะ กดจังหวะเดียวจะเปิดให้แบบนี้เลยนะ ตรงกลางก็วางของได้อีกนิดหน่อยวางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำอยู่ใต้ช่องแอร์ฝั่งคนขับก็มีให้ด้วยเนาะ มีทั้งคนขับและคนนั่งนะคะ ช่องใส่เอกสารกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลย กระจกมองหลังตัวนี้ตัดแสงออโต้ด้วยนะคะ ในรุ่นท็อปเนาะ ไฟอ่านแผนที่สองฝั่งนะ กดแยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ที่ใส่แว่นตามีให้เหมือนเดิมนะคะ สีดำสวยนะ สปอร์ตดีอ่ะ ภายในก็คือเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ
มาดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เบาะตัวนี้สามารถพับได้นะคะ แบบราบเลย เดี๋ยวดิวพับให้ดูนะ ดึงตรงนี้เขาจะมีเชือกตรงนี้1เส้นนะคะ ก็คือดึงตรงนี้แล้วก็พับลงไปได้เลย แล้วก็เอาของวางได้เลยนะคะ แต่เอาเบลต์ออกก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็แอร์ด้านหลังมีให้นะคะ มีแล้วนะ คนนั่งข้างหลังไม่ต้องร้อนนะคะ มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ 230 โวลต์ตรงนี้นะ Type C Type A ปลั๊กไฟบ้านนะ ตรงเนี้ย เรียกว่าโหคุ้มค่าอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะ คุ้มมาก สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจทั้ง Ranger ทุกรุ่นแล้วก็ Everest นะคะ สามารถติดต่อดิวทางช่องทางเบอร์ที่ดิวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ดิวผ่าน QR code ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย